Jazz Bass กับ P Bass มันแตกต่างกันยังไง และมันเหมาะกับใคร
ออกมาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้คอมันค่อนข้างจะเล็ก
อืม
กระชับเนี่ยจะเท่ากีตาร์อยู่แล้ว
ถ้าผมจะซื้อหรือคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเนี่ย ผมอ่ะจะเลือกยังไงอ่ะ
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกับผมกับพี่เชคนะจ๊ะกับ
สวัสดีครับ
WhyWhat จ้าจ๊ะ เออพี่เช็คพี่วันนี้เนี่ยผมก็แบกรับภาระคำถามอันใหญ่หลวงสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังถามผมจนทุกวันนี้ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่พี่ คือ Jazz Bass กับ P Bass มันแตกต่างกันยังไง และมันเหมาะกับใคร
โอเคแตกต่างอ่ะชัวร์ๆเล็งอย่างเดียว
อ่ะ
เล็งที่ปิกอัพก่อน
อ่ะ
โอเคแจ๊สอะปิกอัพจะเป็นขีดอย่างเงี้ย เอาเอาเอาเล็กๆนะ
อ่ะ
อันใหญ่ๆเนี่ยอีกชนิดหนึ่งช่างมัน
ครับ
เดี๋ยวว่ากันเพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเบสอะ มันโหอินโนเวชันมันไปเรื่อยๆ
เออ
ถูกไหม เอา original มาก่อนสองอัน คือแจ๊สกับ Precision คือต่างกันที่ปิกอัพตัวเนี้ยมันเป็นขีดอย่างเงี้ย
ครับ
สองอัน
เออ
เรียกแจ๊สหรือถ้ามีอันเนี้ยอันเดียวก็ได้แจ๊สอันนี้กันเดียวก็ได้
อ่ะ
เพราะว่าล่ะคราวเนี้ยต่อมา ก็คือถ้าหากว่ามันเป็นอันอ้วนๆอ่ะสองกันสองอันที่มันติดกันอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเขาเรียก P bass
ครับผม
แค่นี้ก่อน
อ้วนๆสั้นๆ
ใช่
ติดกันสองอัน
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออพี่ เมื่อปิกอัพมันต่างกัน แล้วเสียงมันต่างกันไหม
แน่นอนเสียงต่างกันครับ
อืมมันต่างกันอะไรยังไงพี่
โอเคต่างกันในลักษณะที่เขาเรียกว่า อย่างที่ตัวตัวที่เราถืออยู่เนี่ย มันเป็นรุ่นอะไรนะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้เป็น Fender ครับ Fender American Pro ทู ของผมเป็น P-Bass
อ่า Pro ทูทั้งอ่า Pro ทูทั้งคู่ถูกไหมครับแต่รุ่นเนี้ยออกมาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้คอมันค่อนข้างจะเล็ก
เออ อืม
กระชับเนี่ยจะเท่ากีตาร์อยู่แล้ว
อ่ะความรู้สึกแต่ก็คือใช่ผมเล่นกีตาร์บ่อย
อ่าใช่ใช่เท่ากีตาร์แต่ เสียงอ่ะเป็นเบสหมดทุกอย่าง
อืมคือโครงสร้างมันหนากว่าพี่แต่ว่าความรู้สึกขนาดเนี่ยมันกระทัดรัดพอดีมือมากๆอืม
อืม ใช่ใช่เสียงที่ออกมาเนี่ย ไม่ไม่ได้ต่างอะไรจากเบสปกติเลย
ครับ
อ่าโอเค ตอนนี้คราวนี้ถามว่า character มันอะ
อืม
แน่นอนมันย่อมต่างกันอยู่แล้วเพราะว่ามีปิกอัพที่ว่าเราเห็นตัว control ใช่ไหมครับ
ครับ
เราดูตัว control
ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่ตัว control อันนี้มีสองอันนี้มีสาม
อืม ครับ
ถูกไหมครับอันเนี้ยดูที่แจ๊สก่อนแล้วกันนะครับตัวที่แจ๊สเนี่ยมันจะมี เนี่ยตรงนี้เป็น volume
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
volume ของตัวนี้นะ
อ่า
และนี่คือ volume ของตัวนี้
อ่าแยก
อันนี้เป็นโทน ถ้าโทนถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ ถ้าปิดมันก็จะอู้อู้ถ้าเปิดมันก็จะแหลมๆอืมใช้
อืม
อธิบายให้ง่ายที่สุดแล้วกัน
อ่า
อ่าแต่คราวเนี้ย P bass อ่ะดันมีแค่เนี้ย
อ่า
คือหมายความว่า volume
เออ
กับโทน
อ่า volume นี้ก็คือคอน control ในต่อนี้เลยอ่า
อ่าใช่ดังนั้นความดังความเบาอยู่ที่อันเดียว
เออ ครับ
อ่ามันผสมอะไรไม่ได้
อืม
อ่าโทนก็อย่างที่อธิบายไป
ครับผม
อ่า
ถ้าผมจะซื้อหรือคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเนี่ย ผมอ่ะจะเลือกยังไงอ่ะ
ถ้าหากว่าจริงๆแล้วควรลองก่อน
เออ
เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้
ครับ
ว่า เราบอกได้ป่ะ ว่ากะเพราร้านไหนอร่อยที่สุดในโลก
กะเพราร้านไหนอะพี่บอกไม่ได้ดิพี่
อ่าใช่ถูกต้องมันอยู่ที่จริตคนความชอบคนบางครั้งคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ย
อ่า อ่า ครับ
เราเราไปลองแจ๊สเราอาจจะชอบแจ๊สพี่อาจจะชอบ P bass ก็ได้
อืม
อ่าแต่มันเป็นเบสเหมือนกัน
อ่ะฮะ
มันเป็น electric bass electric bass เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้น คือต้องมาลองก่อนแต่ว่าถ้าหากว่าเล่นไปทางล็อกหนักๆหน่อยอ่ะแนะนำแนะนำใช้คำว่าแนะนำนะ
อืม
แนะนำว่า P bass โอเคกว่า
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าว่าเป็นใสๆทาง pop slap หน่อย slap แบบเอ้ยเพราะๆหน่อยเนี่ย ขอเป็นทางแจ๊สอะสำหรับผมจะโอเคกว่า
อ่า
ทั้งหมดทั้งสิ้นอะ
ครับ
ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน
อ่า
เพราะไม่อย่างนั้นอะโอ้โห มันก็วัดด้วยยอดขายได้อยู่แล้วดิวัดแล้วพี่ก็กล้าบอกด้วยว่าเฮ้ยยังไง jazz bass แม่งก็ดีกว่าหรือ P bass แม่งก็ดีกว่า
อ่า
อ้าวไม่อย่างนั้นเขาก็ผลิตแต่ jazz bass ดิหรือไม่ก็ผลิตแต่
อ่า
P bass
อ่าสมมติถ้าผมชอบอย่าง slap อย่างเงี้ย
สำหรับแนะนำเป็นแจ๊ส
ถ้า slap แน่นอนเป็นแจ๊ส
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าผมชอบเล่นแบบ pick
แนะนำ P bass อ่าถ้าถามอย่างเงี้ยตอบได้เลย
เออผมเล่นที่นี่ผมก็มีคำถามต่อพี่ว่าทำไม ทำไมถึงใช้ pick แล้วต้องใช้ P bass พี่
คือ P bass อ่ะมันเป็น character ถ้าว่า ตัดเรื่องดีดก่อน
เออ
เพราะว่าคนดีดเป็นกับดีดไม่เป็นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่าแต่ถ้า pick เนี่ย คือ P bass อะถ้าว่าเอา pick ดีดไปดีดเมื่อไหร่ด้วยมวลของมันอะ
อืม
มวลมันจะค่อนข้าง ทึบและมันฟังเสียงดูกล่องๆอะ
อืม
มันไม่ค่อย bright เท่าไหร่อะใน P bass อะ
อือฮึ
แต่ถ้าเอา pick มาเล่นอะ มันจะกลายเป็นว่าไอตัว pick อะมันแข็งอยู่แล้วนึกออกปะ
อ่ะ ครับ
เวลาสัมผัสมันจะให้เสียงที่ชัด กว่าคนที่ดีดไม่เป็นไม่เป็น
อืม อ่า
อ่า มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งมาว่าได้กัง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 อย่างเงี้ยได้
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเป็น jazz bass อะเวลาเอา pick ไปดีดอะ ด้วย jazz bass อะอย่างที่บอกว่ามันมีสองปิกอัพอย่างเงี้ยมันปรับโทนมันได้อยู่แล้ว
อืม
เช่นว่าอ่ะ พี่ก็อย่าง อยากได้แข็งๆหน่อย ถูกไหม
อืม
นี่เราอ่ะปรับแบบปิกอัพหลังมันจะดูแข็งๆอยู่แล้ว
อ่ะ
ต่างกันไหม ต่างกันไหม
อ่ะฮะต่างเลย
ต่างแค่นิดเดียว
อืม
ไม่ได้ต่างเยอะขนาดนั้น
อืม
ถูกป่ะดังนั้นมันก็แต่ว่าถ้าว่ามันปิกอัพหน้า มันก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้น
อืม
อืม ถูกไหม
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าว่าเป็น P bass อะ จะค่อนข้างรู้เลยว่ามันค่อนข้างต่าง
อืม
เพราะว่ามันไม่สามารถ control อะไรได้อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อ่า
อืม
มันมีแค่ปิกอัพเดียวอ่ะ
ครับ
อืมนั่นแหละ เลยถ้าหากว่าโดยประสบการณ์คือ ถ้าเล่น pick อ่ะแล้วเล่นเพลงหนักๆหน่อยอ่ะ P bass อ่ะจะโอเคกว่า
อ่ะส่วน slap ก็เป็นแจ๊ส
อ่าสำหรับเป็นแจ๊สให้เป็นแจ๊สมากกว่า
อ่ะฮะ ส่วนเรื่องก็คือเอาง่ายๆผมสรุปง่ายๆเลยก็คือ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยอย่างแรกที่ต้องรู้ก่อนเลยว่า jazz bass เนี่ยในในเรื่องของปุ่มปุ่ม volume หรือเรื่องของ control เนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้กว้างกว่า
ใช่
ปรับได้กว้างกว่า P bass เพราะฉะนั้นน่ะ บางคนที่เขาเริ่มใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะเปิดสุดพี่
อ่า
เปิดสุดแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องโทนอะไรเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า
ก็เรามามองดูว่าเอ้ยแล้ว P bass เนี่ยอาจจะง่ายกว่าอันนี้คือเรื่องพูดถึงเรื่องของการใช้งาน
อืมอืมอืม
เออแต่พูดถึงเรื่องของแบบเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าคนที่แบบชอบ เออชอบปรับแต่งชอบแบบเอ้ยอยากอยากจะลองเรียนรู้
อันนี้รู้เพราะว่าเปิดอันนี้เต็มอันนี้ครึ่งนึงอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีของมันอยู่
อ่า เออ อันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของ jazz bass แล้วแล้วก็เราลองมาดู
อ่าใช่
jazz bass ส่วนเรื่องของ sound ที่บอกว่าเฮ้ย slap เนี่ยมันจะต้องแบบ jazz bass เนี่ยก็เพราะว่ามันมีเรื่องของอ่าบางอย่างเรื่องของ sound เรื่องของเสียงจุดเด่นของเสียงเนี่ยมันเหมาะไปทางนั้น
อ่า
เออครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆจากพี่เช็คเรื่องของการเลือกดูเบสหรือว่าความต่างของ jazz bass และ P bass มันแตกต่างกันยังไง
จริงๆนะครับตอนนี้ มันคลายล็อกดาวน์แล้ว Music Arm ของเราทุกสาขาสามารถไปลองได้นะครับ
พี่เช็คขายเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะแบบว่ามีอะไรข้องใจอยากจะถามพี่เช็คอย่างเงี้ยเออคือไม่ต้องมาถามผมหรอกว่าผมอยู่ไหนอะไรไงถามพี่เช็คก็ได้ว่ามีอะไรยังไง
อ่าใช่ คือคืออย่างนี้วันนี้เรายังไม่สามารถอธิบายพี่ไม่สามารถอธิบายได้โดยละเอียด
อ่า
เพราะว่าคำถามมันมาอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าให้แยกเลยว่าเฮ้ยพี่ Jazz Bass เป็นมายังไงมี character ยังไงปืดโอเคได้ P Bass มียังไงอันเนี้ยทำให้ได้แต่ตอนนี้คำถามมันกำกวมอยู่อะแล้วพี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน
เออ
ดังนั้นถ้ามีอะไรนะครับ ฝากคอมเมนต์เลยว่าจะให้ทำคลิปอย่างนี้ขึ้นมาได้เดี๋ยวทำให้
ครับยกเว้นยืมตังค์
โอ้ยเดี๋ยวว่าจะตังค์เลย
<laughs> เออ
<laughs>
อ่าครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ WhyWhat ในวันนี้ แล้วก่อนลากันไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เออ subscribe เออนะจ๊ะตอนนี้ก็สวัสดีครับผม
นะครับ
Music Arms.